แล้วครับ
ครับเห็นแล้วเห็นแล้วไว
ว่าแล้วเราก็แก้ขัดไปต่อ
เรียบ ครับผม
ผมก็เหนื่อยภาคทั้งวันสองวันโย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
นทิ้งความเศร้า ที่ช่องเขาทางเข้าปากช่อง ลงลมป่าจนไม่ อยากมองเห็น ลำตะคองคิดถึงน้องเอวบาง ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนินมองเพลินเพลินนั่งเนินนางรถทัวร์แล่นถึง ปลายทาง แม่ชมสะอางเจ้ากำลังแต่งงาน
เรือทั้งสองลำนะครับเข้าเทียบทุ่นกันเรียงครับพี่น้องชม ตอนนี้กำลังดูอยู่
โอ้ย มันพอเป็นน้ำอื่นเลยได้นี่
จังหวะเนี่ย
เอาพี่น้องชาวเรือครับตอนนี้เรือกำลังถอยลำเข้าสู่จุดปล่อย
ครับ ครับ
เอาแล้วครับพี่น้องจับตาดูดีๆเทพแสนชัยครับตอนนี้เปลี่ยนมาอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน
ครับ
กอกระจกร่องน้ำสีแดงสาธุโอมพุทธภูมิมังขอให้ทีมงานเราภาคถูกสักที อาจารย์อมร
แมนความเร็ว
ครับตอนนี้อาจารย์สุรพลก็เริ่มหนีจากเรา
นะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่เราก็นั่งตาเหลี่ยมแมบอยู่
เนี่ย
ครับแต่นั่นก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะว่าไม่ลำกับเราเขาก็บอกว่าข่อยบ่แม่นบาคือพวกเจ้าสรุปว่าเราก็บ้า
มาล่าม
เอาละครับท่านผู้ชมขอบคุณพี่น้องเขาวงเด้อ
พี่น้อง
จบคู่นี้สองคู่เดินทางกลับอันใดว่าบ่ดี
ครับ ครับ
ขออนุญาตเอาเมื่อกำมะลาใสอันใดดีฝากพี่ฝากน้องฝากท่านนายอำเภอกำมะลาใสโอนายอำเภอคงคานายอำเภอเขาวง ผมสีมาสีเขาดอซอยอยู่
ก็ สีเขา
สีเขาเอาห้ำ
พี่พิธีกรครับพี่พิธีกร
สีเขาเอาห้ำนั่นเนาะ ครับผม
ครับผม
โฆษกรัฐบาลครับ ตอนนี้พี่น้องจากบ้านเป็ด จังหวัดขอนแก่น กำลังมาเยี่ยมเยียนทาบทาม เพื่อที่จะดู การจัดงานของพวกเราเพราะว่ากำลังจะจัดงานแข่งเรือที่บ้านเป็ดขอนแก่น นะครับ นำโดยท่านนายกท่านสจ นะครับหลายท่านมาชม ต้องขอขอบคุณท่านเป็นยิ่งเอา ต่อไปเริ่มแล้วนะครับคู่ชิงชนะเลิศ เรือใหญ่เรือยาว โอ้โหคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่ สูสีคู่ขี้คู่สี
เดือนมาแล้วน้อง พี่ รำร้องเรียกน้อง วลง ใครเล่าใครเขาหมายมือคอยพี่ใจลอยไรอ้อยคงเหลือแต่สาว น้องเจ้าไม่หันมาเลย พี่แค่นี้หนาวแค่นวลปลา ลมหนาวเอ่ยข้าเคยกอดนางกลับอ้าง ห้อง เลี้ยวออกมาแล้วพี่น้อง เอาละครับท่านผู้ชมครับพี่น้องจับตาดูตอนนี้เรือเทพแสนชัยพบกับปอกระจกขุนพระวาพี่ตอนนี้คู่ขี้สูสีกันอยู่ถ้าถามว่าตอนนี้ใครจะหนีใครจะหยุดไม่ต้องคุมไม่ต้องคุยตอนนี้ฮะ อ้าว เรือออกมาลำเดียว ให้ผมพากลำเดียวไหมนี่
เอาสั้นๆเลยดาบติดเอาสั้นๆเลย
เฮ้ย ที่มาลำเดียวมาเที่ยวเราคือที่เรือพาไปบอกเลยอย่าบอกเด้อมันพาผม นิสัย โอ้โห
บัวตาบบัวตาบ
โอ้โห อ้าวเดี๋ยวครับมาแล้วครับมาลำเดียว
บัวตาบ ไม่ใช่ตอนนี้ให้ทีมงานของขอนแก่นได้ประชาสัมพันธ์งานของขอนแก่นสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมขออนุญาตโดยความรักคณะทีมงานเทศบาลตำบลบ้านเป็ดวันนี้เดินทางมา เราจะจัดเรือนะครับวันที่ 5 6 7 8 ที่เทศบาลตำบลเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ขอให้พี่น้องชาวเรือพี่น้องที่ชมเรือนะครับ ขอกราบเรียนเชิญด้วยนะครับ เดือนหน้าเจอกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะครับขอนแก่นขอนแก่นขอบคุณท่าน นายอำเภอกับท่านสจด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห มาลำเดียวแข่งด้วยตัวเองสุดยอด
เจ้าแม่ เทพแสนชัยใช่ไหมครับ50ฝีพาย นะครับ50ฝีพาย
พี่น้องเอ้ย บ่จะไกลจากเจ้าเวลาหันล่าอะไรบ่จะไกลจากเจ้าคำเบาหันวอมาสิ